ดร.วรภา ธีรสาร นายกสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดพังงา ขอน้อมถวายอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยความอาลัยรักและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ พระองค์ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินทรงห่วงใยลูกหลานชาวไทยทั่วประเทศ ขอพระองค์ทรงเสด็จสู่สวรรคาลัยอย่างสงบ ด้วยความอาลัยรักยิ่งจากสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดพังงา ผู้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ ป้าก็มีความรู้สึกตกใจอย่างมากเลย แล้วก็มีคนไลน์มาให้ดูว่าท่านสวรรคต มันความรู้สึกมันใจมันหายวูบ เหมือนเราเสียสิ่งอันที่รักเทิดทูนเหนือหัวเหนือเกล้า จนไม่รู้จะพูดยังไงถูก ก็มาลำเลียงระลึกถึงว่าเราเป็นนายกสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติของจังหวัดพังงา จึงได้กล่าวคำนี้ออกมา